สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English นะคะ วันนี้เราจะมาไลฟ์กันเรื่องของ Introduction to Sentence นะคะ นั่นก็คือแนะนำในเรื่องของโครงสร้างประโยคนั่นเอง ก็โครงสร้างประโยคเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่รู้จักว่าในหนึ่งประโยคนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะเป็นเรื่องที่ยากนะคะในการเรียนภาษาอังกฤษ มาเข้าสู่ Introduction to Sentence นะคะ นั่นก็คือการแนะนำเรื่องของโครงสร้างประโยคนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เราจะมาดูค่ะว่าในหนึ่งประโยคนั้นนะคะ มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เขาบอกว่าก่อนจะแต่งประโยคใดก็ตามนะคะ จะต้องเข้าใจโครงสร้างของประโยคในภาษาอังกฤษ และเข้าใจประเภทของคำที่ใช้ในการสร้างประโยคด้วยนะคะ นั่นก็คือต้องรู้ว่าเฮ้ยคำที่นำมาประกอบกันให้มันเป็นประโยคนั้นเนี่ยนะคะ จะเป็นหน้าที่ของมันคืออะไรนะคะ จะต้องทราบด้วย ส่วนแรกที่จะต้องทราบก็คือคำนามนะคะคำนามนั้นก็คือเป็น name of a person, place or thing นะคะ หมายความว่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์หรือสิ่งของนะคะ ง่ายๆ รอบๆตัวเราก็จะมีถ้ามองไปก็จะมี a computer, a tablet, a mobile phone พวกนี้ก็จะเป็นคำนามนะคะ ก็คือเป็น name of a person, place or thing ต่อไปนะคะคำนามนั้นก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ singular กับ plural นะคะ เอกพจน์กับพหูพจน์ คำนามแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ ก็คือเป็นแบบเอกพจน์ เอกพจน์ก็คือมีแค่สิ่งเดียวเห็นไหมคะ brother คนเดียว home บ้านหลังเดียว sock ถุงเท้าข้างเดียว mouse หนู อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปเป็นพหูพจน์ก็จะเป็น brothers นะคะ homes, socks, mice พวกนี้เป็นต้นนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นพหูพจน์ก็คือคำนามมาเติม s เติม s เติม s นั่นเอง บางตัวก็เปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ นั่นก็คือจาก mouse นะคะ ที่แปลว่า หนูหนึ่งตัว กลายเป็นหนูหลายตัวได้เลยนะคะ จากเอกพจน์เป็นพหูพจน์นั่นเอง ต่อไปค่ะ ที่จำเป็นและขาดไม่ได้ก็คือเป็น verb นะคะ verb ก็คือ action word นั่นเองนะคะ เป็นคำที่แสดงอาการท่าทางต่างๆ อย่างเช่นเดินนั่งนอนวิ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เช่น walk อย่างเงี้ยนะคะ talk, sleep อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็น verb ทั้งสิ้นนะคะ พวกนี้ก็ถือว่ามันเป็น verb ต่อไปอันนี้คือตัวอย่างของ verb นะคะ ตัวอย่างของ verb ก็จะมี jump กระโดด Sit นั่ง talk พูด have มีนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นคำกริยานะคะ ต่อไป adjective ค่ะ หน้าที่ของคำอันหนึ่งก็คือ adjective นะคะ adjective เป็นคำที่ขยายคำนามนะคะ ให้รู้ว่าคำนามนั้นมีลักษณะสูงต่ำดำขาวอย่างไรนะคะ ก็จะเรียกมันว่า adjective คำที่ขยายนั้นจะเรียกว่า adjective นะคะ หรือ a word that describe a noun นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของ adjective นะคะ อย่างเช่น colorful shirt funny story tall boy นะคะ colorful มันเป็น adjective แปลว่ามีสีสันสดใสนะคะ ขยายคำว่า shirt funny ขยาย story tall boy tall ขยาย boy นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นคำขยายค่ะ ขยายให้รู้ว่าคำนามนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะ อย่าง colorful shirt ก็จะเป็นเชิ้ตที่มีสีสันสดใส funny story ก็จะเป็นเรื่องราวที่ตลกนะคะ ส่วน tall boy ก็จะเป็นผู้ชายที่สูงนั่นเอง ต่อไปนะคะ adverb adverb เนี่ยมันคือคำกริยาวิเศษ มันเรียกเป็นภาษาไทยว่าคำกริยาวิเศษทำหน้าที่ขยายกริยา หรือขยายคุณศัพท์ก็เรียกว่า adverb เช่นกันนะคะ อย่างเช่นเรารู้ว่าคนร้องเพลง แต่เราต้องรู้ว่าเขาร้องอย่างไร ร้องอย่างไพเราะหรือเปล่า หรือเดินเดินอย่างไร เดินอย่างช้าหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปนะคะคำว่า yesterday นะคะ jumped yesterday นะคะ แปลว่ากระโดดไปเมื่อวานนะคะ yesterday นี้ก็ถือว่าเป็น adverb เช่นกันนะคะ ถือว่าเป็น adverb เช่นกัน fast ที่แปลว่าเร็ว talk fast นะคะ แปลว่าพูดเร็ว เร็วก็ขยายคำว่า talk ก็ถือว่าเป็น adverb เช่นกันนะคะ sing loud ร้องเพลงเสียงดัง คำว่า loud ตัวนี้ก็เป็น adverb ขยายคำว่า sing นะคะ very pretty คำว่า very ตัวนี้เป็น adverb เพราะขยาย adjective นั่นเองนะคะคำที่ขยาย adjective ก็เรียกว่า adverb นะ ต่อไป luckily for us นะคะ luckily ก็คืออย่างโชคดีเลยสำหรับเรา ส่วนใหญ่ adverb ก็จะเป็นอะไรที่มันลงท้ายด้วยly ly เนาะนะคะ ก็จะเรียกว่า adverb ต่อไปค่ะ ส่วนที่เป็นประธานนะคะ ส่วนที่เราจะต้องรู้ในประโยคก็คือส่วนที่เป็นประธาน ประธานนั้นก็จะเป็นคำนามนะคะ ที่ไปกระทำกิริยาในประโยคนะคะ อย่างเช่นครูพิมพ์บอกว่า I นะคะ eat rice แบบนี้นะคะ I ตัวนี้เป็น subject ของประโยคเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่า subject ก็คือเป็นคนที่ perform the action ก็คือทำกิริยาเองนะคะ ต่อไปนะคะ the dog jump ตัวนี้แปลว่าหมากระโดดนะคะ อันนี้เขาแสดงให้ดูว่าคำว่า the dog นะคะเป็น subject ของประโยคนี้ นะคะ The subject of this sentence is the noun dog because it is performing the action of jumping เขาบอกว่าประธานของประโยคนี้ก็คือนะคะ dog เพราะว่ามันแสดงการกระทำอยู่ก็คือกระโดดนั่นเอง ต่อไป the dog นะคะ dog and cat sleep แปลว่าหมาและแมวนั้นหลับนะคะ ตัวนี้ก็จะมีประธานอยู่ 2 ตัวนั่นก็คือ dog และ cat นั่นเองนะคะ The subject of this sentence are the nouns dogs and cats. This is called a compound subject because there is more than one subject performing the same action นะคะเขาเรียกว่า compound subject ก็คือมี subject มากกว่าหนึ่งที่ไปทำกริยานะคะเหมือนกันหรือทำกริยาเดียวกัน ต่อไปนะคะ object object ตัวนี้นะคะเป็นคำนามที่ได้รับการกระทำของกริยานั่นก็คืออยู่หลังคำกริยานั่นเองนะคะอย่างเช่น I eat pizza นะคะฉันกินพิซซ่า ตัวนี้คำว่าพิซซ่าถือว่าเป็น object ของประโยคตัวอย่างเช่นนะคะ the child drank milk คำว่า milk ตัวนี้นะคะเป็น object นะคะ The object of this sentence is the noun milk because the child is drinking the milk. The milk is receiving the action นะคะก็คือนมนั้นได้รับการกระทำก็คือถูกดื่ม ต่อไปนะคะ she is eating bread and cheese นะคะเธอนั้นกำลังกินขนมปังและชีส เขาต้องการจะให้รู้ว่า bread และ cheese ตัวนี้นั้นทำหน้าที่เป็น object นะคะทำหน้าที่เป็น object นั่นเอง The object of this sentence are the noun bread and cheese. The subject is eating them both แปลว่าประธานนั้นกินทั้งสองอย่างเลยนะคะ เพราะนั้น bread and cheese ก็เลยเป็น object นั่นเอง ต่อไปนะคะ There are five basic patterns around which most English sentences are built. They are as follows นะคะ แปลว่าปกติแล้วจะมีโครงสร้างของภาษาอังกฤษทั้งหมด 5 โครงสร้างพื้นฐานด้วยกัน มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ 5 โครงสร้าง 1 คือมีแต่ subject verb เท่านั้นนะคะ ในประโยคมีแค่ subject verb ค่ะ เช่น John sleeps, Jill is eating, Jack will arrive next week เห็นไหมประโยคนี้มีแค่ประธานกริยา ประธานกริยา ประธานกริยา ต่อไปในประโยคบางทีก็มี subject verb object แปลว่ามีทั้งประธาน มีทั้งกริยาแล้วก็มีทั้งกรรมนะคะ เช่น I like rice I เป็นประธาน like เป็น verb และ rice เป็น object อย่างนี้นี่เอง ต่อไป ในหนึ่งประโยคก็สามารถมีได้ทั้ง subject verb แล้วก็ adjective อย่างเช่น he is funny เห็นไหมคะ ประโยคนี้ประกอบไปด้วย 3 อย่างนั่นก็คือ subject verb แล้วก็ adjective นั่นเอง ต่อไปในประโยคสามารถประกอบไปด้วย subject verb แล้วก็ adverb นี่ไงคะ subject verb แล้วก็ adverb บอกสถานที่นะคะบอกสถานที่ ต่อไปในประโยคสามารถมี subject verb แล้วก็ noun อย่างเช่น she is my mom แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือประธานแล้วก็ verb แล้วก็ noun นะคะ she ก็เป็นประธาน is ก็เป็น verb และ mom ก็เป็นคำนามนั่นเอง เห็นไหมคะ ก็เป็นโครงสร้างที่ถูกต้อง The heart of every English sentence is the subject verb relationship แปลว่าหัวใจของภาษาอังกฤษนั้นก็คือการผันตามกันของประธานและ verb ประธานและกริยา Other elements can be added to make a sentence more interesting, but they are not essential to its formation. แปลว่าคุณสมบัติต่างๆที่ถูกเพิ่มเข้าไปในประโยคนั้น มันก็แค่ทำให้น่าสนใจ แต่ว่ามันไม่ใช่ข้อมูลที่จำเป็นนั่นเอง ต่อไปนะคะ เขาบอกว่ามันมีตัวอย่างของประโยคนะคะ อย่างเช่น core sentence คือประโยคหลักที่ยังไม่ได้เพิ่มอะไรเลย ก็มีแค่ประธานกับ verb เห็นไหมคะ she sleep พอ she sleep ปุ๊บเติม adverb ลงไป soundly ค่ะ ก็กลายเป็น subject verb แล้วก็ adverb แล้ว เห็นไหมคะ adverb ถูกเพิ่มเข้าไป Adverb is added to describe how she sleeps. ต่อไปค่ะ She sleep on the sofa อ่ะเพิ่มคำว่า on the sofa เข้าไปนะคะ อันนี้เป็น prepositional phrase ก็คือบอกตำแหน่งว่านอนที่ไหน นอนบนโซฟา ต่อไปค่ะ She sleep every afternoon แปลว่าเธอนอนตอนไหนก็เป็น time expression เป็น adverb ที่เพิ่มเข้ามาก็คือการบอกเวลา ต่อไป she's sleeping right now กำลังนอนอยู่เขาบอกว่า verb tense มันเปลี่ยนนะคะ เพราะว่า subject verb relations remains the same นะบอกว่า tense เปลี่ยนแต่ประธานกับกริยานะคะ มันก็ทำสิ่งเดิมๆนะคะ ก็คือมีความเชื่อมโยงกันแบบเดิมๆ แค่เปลี่ยน tense เห็นไหมคะ เราต้องเทียบกับตัวนี้ตัวแรก ต่อไป Mary will sleep later อันนี้คือ subject นะคะ ถูก name and other tense is used ก็คือตอนนี้ subject ก็บอกชื่อละ แล้วก็มีการใช้ tense อื่นด้วยนะคะ มีการใช้ tense อื่นด้วย ต่อไป The dog are sleeping in the garage ตอนนี้มีการเปลี่ยน subject ใหม่ใส่เข้าไป เมื่อกี้ยัง she ยัง Mary อยู่เลย เปลี่ยนเป็น the dog ซะแล้วนะคะ เป็น the dog are sleeping in the garage ต่อไปค่ะ ต่อไปนี้เป็น subject verb object นะคะ ดูซิว่ามันจริงหรือเปล่า นี่เห็นไหมคะ subject verb object อันนี้คือแบบเอามาให้ดูว่า มันเป็น subject verb object จริง ๆ นะคะ subject verb object subject verb object subject verb object เห็นไหมคะ subject verb object subject verb object subject verb object เห็นไหมคะ อันนี้เขาเอามาให้ดูเฉยๆค่ะว่า ประโยคที่มี subject verb แล้วก็ object มันเป็นยังไง ต่อไป The following sentence are example of subject verb adjective อ่ะ โครงสร้างต่อไปนี้เป็น subject verb แล้วก็ adjective เห็นไหมคะ He is fine. He is fine. Subject verb adjective ค่ะ He seem happy. Subject verb adjective ค่ะ Jordan is tall, dark and handsome ตัวนี้ adjective หลายตัวนะคะ He appears very comfortable. เขาปรากฏว่าเขาเป็นรู้สึกสะดวกสบายรู้สึกสบายมาก Subject verb แล้วก็ adjective. Josh became sick last night. พวกนี้เป็นตัวอย่าง อ่ะ ต่อไปมาดูซิ subject verb adverb มาดู pattern มัน The teacher is here นะแปลว่าครูอยู่ที่นี่ The teacher is over there เห็นไหมเรามีการใช้ subject verb แล้วตามด้วย here ด้วย there ด้วย everywhere ด้วย in the lobby อันนี้เขาต้องการจะให้รู้ว่า subject verb แล้วก็ตามด้วย adverb มันก็เป็นรูปแบบนี้ ที่ครูพิมพ์วงก็จะเป็น adverb นะคะ ประโยคต่อไปนี้จะเป็น subject verb แล้วก็ noun นะดูซิจริงไหม subject verb noun subject verb noun subject verb noun subject verb แล้วก็ noun เห็นไหมคะ เป็น subject verb noun หมดเลยนะคะ The man is a doctor. The women are doctors. My father is very nice guy. My grandparents are senior citizen. ต่อไปค่ะแบบฝึกหัดแยกประโยคของคำให้ดูหน่อยนะคะ Subject verb เห็นไหมคะ เป็น subject แล้วก็ verb subject verb subject verb ต่อไป subject verb object ค่ะ subject verb object subject verb object subject verb object ต่อไป subject verb adjective ค่ะ subject verb adjective subject verb adjective subject verb adjective เห็นไหมคะ Lisa is pretty. Lisa น่ารัก They are nice. พวกเขาน่ารัก I am sad. ฉันเศร้า ฉันเศร้านะคะ ต่อไปเป็น subject verb แล้วก็ adverb ค่ะ subject verb adverb subject verb adverb เห็นไหมคะ subject verb adverb พวกนี้เป็นโครงสร้างเนาะ ต่อไปเป็น subject verb noun จริงหรือเปล่า Subject verb noun I am the teacher. John is a carpenter. The boy is a student. เห็นไหมคะ subject verb แล้วก็ noun และนั่นก็คือนะคะ การอธิบายเรื่องของโครงสร้างประโยคนะคะ ก็คือต้องทบทวนกันด้วยว่า ในโครงสร้างของประโยคนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่า ประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ แล้วครบตามนั้นนะคะ มีความหมายที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ก็จะสามารถแต่งประโยคได้ถูกต้อง แล้วก็อ่านแปลทำข้อสอบได้ถูกต้องด้วยนะคะ คุณก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้นะคะ